ขอต้อนรับกลับสู่ RCA อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาอีกครั้ง
ครับผม โอ้
<laughs> เดี๋ยวว่าจะไปยืนอยู่ที่เกิดเหตุนิดนึงค่ะ
อ๋อ
อยากจะไปรับความรู้สึกนั้น
เมื่อเช้านี้บอกทีมงานบอกว่าก็งงตัวเองเหมือนกันว่ากลับมาที่
อ่า
RCA อีกแล้ว
ครับ
ขับรถมาเปล่ะครับคราวนี้
มาหาผู้จัดการ
เอาผู้จัดการ
โอเค
<laughs> รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่ายังไม่พอ
แล้วผู้จัดการเฝ้ารถอยู่เปล่า
ขับมอไซค์มาไงไม่มีกระจกแล้วทีเนี้ย
ตอนแรกวันนี้จะเอารถคันนั้นมาเพราะว่าจะไปซ่อม
ฮะ ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะจอดยังไงแล้วจะยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าได้ข่าวว่ามีคนนอนอยู่ในรถก็โดนทุบกระจกเหมือนกัน
อ่า ฮะ
เราก็เลยรู้สึกจะเป็นทีมงานของวู้ดดี้เนี่ยแหละค่ะถูกล้วงเอาโทรศัพท์อะไรอย่าง
ใช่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 
อันนั้นเขาหลบเมียหรือเปล่าแล้วเมียโมโหหาไม่เจอ
เงี้ย
เป็นไปได้
เออ
<laughs> ตำรวจก็พยายามติดตามอยู่ค่ะวันก่อนวันนั้นก็เพิ่งเอารถไปพิสูจน์ลายนิ้วมือมาค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยเราก็พยายามถ่ายรูปส่งของที่แบบเราหายไปอะไรเงี้ยให้ตำรวจ
อ่า
ที่ RCA เลยหน้าโรงภาพยนตร์ House
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือตอนนั้นเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือ
ไปงานคือวันนั้นเป็นงานที่เหมือนหนังสือเพิ่งพิมพ์เสร็จ
อ่า
แล้วก็สำนักพิมพ์มีงานเขาก็เลยอยากให้เราไปแจกลายเซ็น
ครับ ครับ
อ่า
ซึ่งเราจะมีแถลงข่าววันจันทร์ทีนี้เราก็เลยพกแบบคอมพิวเตอร์พกพวกฮาร์ดดิสก์ไว้ในรถ
ครับ
ครับ
เพราะว่าจะไปตัดคลิปเพื่อทำแบบโปรโมทหนังสือวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็เลยทุกอย่างก็อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ข้อมูลอยู่ในเครื่อง Mac เครื่องนั้นหมดเลย
ใน Mac นี่ข้อมูลไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะเราใช้ MacBook Air แต่ว่า
ครับ
external 2 ตัว
อ๋อ
ตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่ใช้เรียนที่นิวยอร์ก มันก็จะมี footage แบบตอนไปอยู่นิวยอร์ก
ครับ มีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีฮาร์ดดิสก์แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่เป็นของเราส่วนตัว ก็จะมีข้อมูลออฟฟิศ มีรูปที่ถ่ายจากการเดินทาง มีต้นฉบับเล่มนี้
ครับ
แล้วก็มีต้นฉบับเล่มใหม่ แล้วก็มีแบบว่างานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมีทุกอย่างในชีวิตอะอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีภาพลับหลุดอะไรไหม
เรื่องรูปนี่เรานั้นไม่กังวลเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
อ่า
อ๋อ
ตอบได้นึกออกปะ
ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบคือเราไม่ได้กังวลใจ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกคือเซ็งคือแบบทำไมอ่ะทำไมต้องแบบเอาไปด้วยซึ่งตำรวจบอกว่าพอเขาทุบกระจกแล้วเขาไม่เปิดรถอ่ะสัญญาณไม่ดัง
เออ ฮะเหรอ
ใช่แล้วเขาก็น่าจะเป็นแบบมืออาชีพประมาณนึงเลยเพราะว่ากระจกทั้งบานมันร้าวหมดเลยอะค่ะแล้วเขาก็ผลักลงไปที่เบาะ
อันนี้เป็น ครับ คุณก็มันเดี๋ยวตำรวจบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าทุบกระจก
แล้วไม่เปิดประตูรถสัญญาณขโมยไม่ดัง
จริงเหรอ
จริง
หรือว่าแค่รุ่นนี้หรือยังไง
ตรงนั้นว่าเป็นบางรุ่น
ครับ
ครับ
คือถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าคนจะติดสัญญาณกันขโมยอะค่ะ ควรจะติดแยกจากที่รถมีมาให้ เราอาจจะต้องมีรีโมท2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อืม
คือถ้าอยากให้มันร้องอะนะ
สรุปว่าเขาทุบกระจกแล้วเขาคลานเข้าไป
เขาไม่ได้คานเขาน่าจะเอื้อมค่ะ
โอ้โ
ครับ
เพราะว่าเขา
ห
เอากระเป๋าไปทั้งใบโดยที่ไม่เลือกอะนึกออกปะ
มีรอยเลยอะไรอยู่ในรถไหมฮะ
ไม่มีค่ะ แล้วก็แต่ว่ามีรอยนิ้วมือ
รอยนิ้ว
ที่เราเอาไป
อ๋อ
มือ
ตรวจลาย
เลือดมีไหมฮะเลือด
ไม่มี
ไม่มีเหรอครับอ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี ก็คือน่าจะเป็นคนที่ทำอยู่แล้วเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับพี่
จากการสันนิษฐานนะ
ครับ
มาคุยเรื่องสำคัญหน่อยดีกว่า
เนี่ยอยากคุยเรื่องนี้แหละครับ
โดนัทกับอ
อะไร
ผม
นันดาเลยนะครับมีภาพไปทานข้าวกับครอบครัว
อ่า ใช่
ของอนันดานะครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้หรือยังฮะ
คนเราเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องแบบกินข้าวเนาะปกติ
ไม่เอาสิเป็นแฟนเลยไม่อยากให้เป็นเพื่อนเพราะว่าเหมาะสมดีนะฮะ
<laughs> ยังใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
อะไรนะ
เพราะว่าคู่นี้เขาเหมาะสมดีครับผม
ใจเย็นๆก่อน
อ่ะแล้วเขาเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นแฟนยังพี่
ยังไม่ตอบได้ไหม
โอ้ยโดนัท
โอ้ยพี่
ไม่ได้ถามว่าแต่งหรือเปล่า
ใจร้ายอ่ะ
เออ
ทำไมคนเรามันมี่ใจให้กันแล้วอนันดาเขาก็น่า
ไม
เออเขาน่ารัก
รักอ่ะ
คือ
พี่
แล้วเขารักคุณเขาชอบคุณ
โอ้ย
ครับ
มากเขาชอบคุณมาก
ใจเย็นครับบอส
ว่าไง
ฮะ
โดนัทว่ายังไม่อยากแบบรีบไปสรุปอะไรเงี้ยยังไม่อยากให้ตัวเองกดดันแบบนึกออกปะ
ว่าไงโดนัท
สมมุติไม่ได้ถ่ายรายการอะสมมุติ
ตอนนี้นะ
อ่ะ
ตอนนี้
ผู้หญิงนะต้อง
<laughs> ตอนนี้
อ๋อ
ตอบอย่างเงี้ยเชิญเชิญ
<laughs> ไม่ใช่ตอนนี้แค่แบบแค่รถถูกทุบทุกคนก็ถามแล้วอนันดาว่าไงแล้วแบบทำไม
ครับ อ่า
อ๋อ
ไม่ถามถึงตำรวจ
อ๋อ
<laughs> ว่าตำรวจว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่อยากให้ตัวเองแบบทุกเรื่องมันเป็นเรื่องโดนัทว่ายังไงอนันดาว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกค่อยๆอะไรอย่าง
อ๋อ ครับ
พักจากเรื่องอนันดามาเรื่องหนังสือก่อนดีกว่าผม
เงี้ยดูไปก่อน
อืม
ชอบมากเลยให้คุณผู้ชมดูปกหน่อยดีกว่านะครับเมื่อเช้าที่มาในห้องแต่งตัวแล้วก็มีตั้งไว้เล่มหนึ่ง
นี่
The Other Side of the World นะ The Other Side of the World
ค่ะ
ไม่เขียนแปลไทยด้วยล่ะ
จากทุกมุมโลก
จากทุก
แต่
อ๋อ
มุมโลกไงก็เขียนอยู่ข้างล่างนี่ไง
มีชื่อภาษาไทย
อ๋อเนี่ยอ๋อจากทั้งมุมโลก
เล่าให้ฟังหน่อยครับโดนัทเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะก็เป็นบันทึกการเดินทางของตัวเองค่ะในรอบประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาค่ะก็ไม่ได้มีทุกประเทศหรอกก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบเราไปเจอแล้วอยากมาเล่าอยากมาแชร์ให้ฟังอะไร
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเรื่องส่วนตัวบ้างเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องโลกเรื่องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่า
อืม
The Other Side of the World ไม่ใช่ไกด์บุ๊ก
ครับ
ครับ
แต่เป็นเหมือนแบบเพื่อนเดินทางอะค่ะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางตรงนั้นว่ามันเหมาะสำหรับการ
ครับ
ขายหนังสือตัวเองนิดนึงนะ
ขายเลยขายเลย
ได้ได้ได้เลยได้เลย
<laughs> เหมาะสำหรับการแบบเอ้ยไม่รู้จะไปไหนคิดอะไรไม่ออกหรืออาจจะกำลังอยู่ในวัยที่แบบสับสนงงกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายสิ
โปรโมทหรือเปล่า
โปรโมทสิ
ที่เรื่องทำกระจกรถแตกแล้ว
ทุบกระจกใช่ไหมรู้ได้ยัง
ใช่
มา
ไง
ไหม
ขายหนังสือเออ
อะพี่แจ๊ ค
เขาอาจจะทุบเองหรือเปล่าแล้วมาโปรโมท
เออ ใช่
ทำเองเลยล่ะทำเองหมดเซ็ต
หนังสือ ล้อเล่นนะครับผมแซวเล่น
พักกันแป๊บเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับโดนัทครับ
ครับ